สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แฟนเพจ แล้วก็ชาวส่องที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot ช่องแห่งการดูดวง ผ่านไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย ปิติรื่นรมนะคะ ทุกๆคนเลยโชคดีโชคดีนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป สำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เป็นคลิปดูดวงทั่วไปนะคะ ซึ่งชาวราศีธนูลัคนาธนู ถ้าคุณอยากทราบลัคนาไปหาได้นะคะ ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ บรรทัดสุดท้ายมีลิงก์คุณก็ไปกรอกดูว่า ดาวจันทร์อยู่ธนูไหม ดาวจันทร์อยู่ไหน ลัคนาอยู่ไหนนะคะ แต่ถ้าไม่ทราบก็ยึดวันที่ตามนี้เลยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในศาสตร์ตะวันตกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ถ้าคุณยึดตามนี้ มันเราไม่ได้เปลี่ยนดวงคุณไม่ได้แบบผูกดวงคุณอะไร แค่คุณ be flexible ถ้าดูช่องไหนก็ให้ยึดวันที่ตามที่ช่องนั้นนะคะ จะแตกต่างกันแค่นี้แหละนะ โอเค ชาวราศีธนูนะคะ นี่เป็น เดือนพิเศษหน่อยก็เลย คลิปนี้โบจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เสียงพระพิฆเนศนะคะ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศมาไกด์ในเรื่องของดวงทั่วไปให้คุณด้วยนะคะ โอเค ขอพรพระพิฆเนศนะคะ ไกด์ไลน์ดวง แนวโน้มของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะ ขอสามใบนะคะ Personal personal transformation inner knowing นะคะ หนึ่งใบนะ Energetic movement นะคะ Energetic movement เบอร์ห้า โอเค ไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะไปกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ แล้วจะมาผูกอ่านรวมกันว่าความหมายคืออะไรนะคะ แนวโน้มไกด์ไปในทางไหนนะคะ ขอบอกว่านี่เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคุณซะทุกเรื่องยังไงก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โดยเฉพาะสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค ชาวราศีธนู The Wheel of Fortune สามเหรียญ The Hierophant นะคะ Page of Wands King of Wands นะคะ ห้าดาบ หนึ่งดาบ เก้าดาบ สิบถ้วย ใบสุดท้าย The World ขออีกสามใบนะคะ ขยายเนื้อหาการอ่านนะคะ เหมือนชาวราศีธนูนะคะ เดือนเมษายนเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ มีการหมุนไปของวงล้อกรรมเขาเรียกวงล้อกรรมนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา กรรมมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนะคะ ขึ้นกรรมของเราคือทุกคนมีกรรมแตกต่างกันนะคะ อย่างที่บอกนะ ไม่ใช่ว่าเออคุณมีกรรมเยอะทำยังไงถึงจะล้างกรรมแก้กรรมได้ไม่มีหรอกค่ะ สิ่งที่มีก็คือทำยังไงคุณถึงจะสะสมบุญบุญดีหรือกรรมดีให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อกรรมที่ไม่ดีนั้นน่ะ เพื่อกรรมดีนั้นน่ะ จะได้ช่วยผ่อนผ่อนเบา แล้วก็ให้เหตุการณ์สถานการณ์มันมันสามารถแบบว่า ไปได้ไกลกว่ากรรมไม่ดีอ่ะ เออนะคะ ก็อย่างที่บอกอะเนาะ เราส่งอะไรไม่ดีออกไป ความไม่ดีนั้นก็จะกลับมาหาเรานะคะ เหมือนกฎแรงดึงดูดนั่นแหละ ยังไงก็อย่างที่บอกนะคะ ให้พยายามคิดดีทำดีนะ เก้าคทา Star นะคะ The Lover มีความรักมาเกี่ยวข้องนะคะ เดือนนี้ ชาวราศีธนู โอเค มาดูว่าไพ่พระพิฆเนศใบแรกบอกอะไรคุณนะคะ เหมือน เหมือนเป็นการเริ่มต้นการหว่านพืชนะคะ การเริ่มต้นการการเพาะปลูก การทนุถนอม การเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะมาผูกไพ่กัน แล้วก็ inner inner knowing นะคะ เหมือนว่าคุณน่ะรู้ภายใน รู้อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ภายในอ่ะคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ คุณรู้ความคิด รู้ทันเท่าความคิดนะคะ อืม ใบนี้นะคะ มองไม่เห็น ใบนี้ก็คือ Energetic นะคะ เหมือนการเคลื่อนไหวที่มีพลังนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวอย่างมีพลังนะคะ ในในอนาคตนะคะ อันนี้เป็นณตอนนี้นะ คือณตอนนี้คุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ คุณรู้ว่า คือเหมือนรู้ตัวดีอะว่าคุณทำอะไรนะ ทั้งหมดทั้งมวลมาเริ่มกันนะคะ เนื่องจากตรงกลางของคุณนะ คุณได้ The Wheel of Fortune เนาะ แต่เดือนเมษาของคุณ คุณอาจจะมีปัญหาจุกจิก เพราะ <laughs> มีไพ่แห่งความคิดมากเข้ามานะคะ ชาวราศีธนูคิดมากเครียดนอนไม่หลับจิตตกปัญหาขยะสมองเยอะนะคะ แล้วก็มีเก้าคทาเข้ามาภาระเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ทางด้านจิตใจหรือว่าการงานอย่างนี้นะ เหมือนคุณจะได้เดินทางนะชาวราศีธนู คุณจะได้เดินทางนะคะ แต่การเดินทางครั้งนี้คุณคุณจะรู้สึกฉันเครียด ฉันไม่สบายใจอ่ะ ไม่อยากเดินทาง ไม่อยากไปเพราะอะไร เพราะความรัก เพราะครอบครัวมันทำให้พวกคุณจะต้องห่างอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนประมาณว่า คุณจะมีการติดต่อ ติดต่อในเรื่องของการงาน อาจจะไปติดต่อทำธุระต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะเนี่ยไปจัดการในเรื่องเกี่ยวกับงานติดต่อสื่อสาร ไปเซ็นสัญญา ไปคุยธุระเรื่องงาน หรือทำงานที่ไม่ได้อยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยระยะทางเนี้ยมันจะห่างกันหรือเปล่า คุณกับแฟนจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ นะ เหมือนคุณน่ะ ได้รับหน้าที่ภาระมาก เอ้ยได้รับหน้าที่มาภาระในการงานก็ ค่อนข้างมากขึ้นเหมือนกัน เห็นไหม คุณอาจจะตกลงทำสัญญาเซ็นสัญญาหรือทำอะไรโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ภาระก็เลยเยอะหน้าที่ที่แบกไว้ก็เยอะ แต่ความสำเร็จไปไหนเสีย ความสำเร็จก็มานะคะ มีทั้งเนี่ยสิบถ้วย มีทั้ง the มีคนเห็นในผลงาน สามารถนำงานออกมาแบบสาธารณะได้ เห็นไหม มีคนรู้ในผลงานของคุณด้วยนะคะ เป็นที่รู้จักแล้วเหมือนแบบจะนำ ความสำเร็จมาให้คุณ The World Project ไหนที่คุณทำหรือเริ่มต้นคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ เดือนนี้คุณต้องระวังในเรื่องของจิตตก <laughs> ไม่ใช่ระวังในเรื่องของเนี่ยอารมณ์นะคะ ความรู้สึกเหงา ความรู้สึกว้าเหว่ ความรู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันเหงา ความรู้สึกมันห่างไกลจากแฟนน่ะ มันเลยทำให้ คุณจะต้องระวังในเรื่องของจิตใจนะคะ อย่าเตลิดเปิดเปิง ไม่ใช่ว่าไปไกลแล้วพอไปแบบ ห่างไกลแฟนนะคะ พอมีใครเข้ามาใกล้หน่อยก็คือเผลอใจอะไรอย่างเงี้ย คือให้ระวังตรงนี้นะคะ นะ อาจจะมีความแบบ เครียดในเรื่องของระยะทางหรือการติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะ นี่คือคนที่มีคู่ ส่วนใครที่เป็นโสดนะคะ ก็มีความหวังในเรื่องความรักจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนใหม่ที่มีความแตกต่างต่างชาติก็ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเฮ้ยสดใสกระปี้กระปี้กระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ คนมีครอบครัวก็มีความสุขขึ้นนะคะ ที่ไม่ได้แบบมีปัญหาเรื่องการเดินทาง นะ จะได้รวมตัวกันกับคนในครอบครัวนะคะ คุณจะรู้สึกอาจจะพาครอบครัวไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าอยู่รวมตัวกันนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้นะคะ เอาล่ะ ถ้าปัญหาที่คุณได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องภาระต่างๆนานา คุณเครียดว่าคุณจะทำได้ไหม คุณเครียดว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง คุณจะสามารถจัดการได้นะคะ ไพ่ก็บอก เห็นไหม ไพ่ก็บอกว่าเออเนี่ยความสำเร็จนะมันไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ แค่มันเป็นอะไรที่ คือคุณต้องแบบว่าได้เคลื่อนแบบมีพลังเฉยๆนะคะ มันเป็นอีก ก้าวหนึ่ง step หนึ่งของการแบบไปสู่ success เรานะคะ แต่คุณจะสามารถขจัดปัญหาได้เห็นไหม มีไพ่หนึ่ง หนึ่งดาบเข้ามานะคะ มาช่วยคุณในเดือนนี้ มาเปิดไพ่ความรักนะคะ อืม ขอสามใบนะคะ ขอสามใบ ใครที่รอคอยงานนะคะ หรือคนทำงานประจำมีคนเห็นในผลงานของคุณนะ ระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับแฟนเท่านั้นแหละ แล้วก็ ถ้าเพื่อนร่วมงานรับปากหรือเขาโยนงานให้คุณนะมันก็จะเป็นภาระนะ เหมือน เออ เธอได้รับตำแหน่ง เธอได้รับภาระ เธอก็ทำไปสิ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่มี passion ของคุณนะคะ นำมาซึ่งความสำเร็จแล้ว The World นะคะ นะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้พยายามไปทำบุญนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะ อย่าเครียด อย่าคิดมากในเรื่องของความรักนะคะ ต้องพยายามแบบมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก อย่าเผลอใจเด็ดขาด นะคะ Let's go ความรัก Long distance relationship เห็นไหม ก็บอกว่าเป็นความรักที่ยาวยืนยาวนะคะ แล้วก็ Goddess of Thunder คือเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้านะคะ ที่เปรี้ยงมาบางครั้งที่นำพามาซึ่ง The Wheel of Fortune นี่แหละ บางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่ตั้งใจอยากให้เกิดนะ ความสัมพันธ์นี้ใครที่มีความสัมพันธ์อยู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นอะไรที่ ต้องใช้ ระยะเวลาพิสูจน์รวมมาถึงระยะทางด้วย ในความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วอ่ะ บางคนจะเครียดจะทุกข์เนื่องจากอยู่ห่างกัน แฟนต่างชาติหรือแฟนไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ย Let's go นะคะ บางคนที่จะจบกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบมา คือคุณจบได้สวยนะคะ แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่ ได้ดีด้วย ซึ่งคุณได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เข้ามาแบบ ในลักษณะของ The Lover คนในอดีตชาติ เป็นคู่ เป็นคู่รักนะคะ เป็น เป็นเหมือนเนื้อคู่นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ แต่คุณต้องให้ความคิดที่มันแบบว่าลบๆ let's go นะคะ นะ อย่า อย่าพยายามที่แบบว่าเครียดมากจิตตกมาก มันดึงดูด energy ของคุณที่แบบว่าแย่ๆ ให้ทำอะไรที่แบบว่า คุณรู้สึกแย่แล้วมันจะ ไม่สดใส แล้วทีเนี้ยมัน energy ดีๆ ก็จะไม่เข้ามาหาคุณนะคะ ดังนั้นพยายาม ทำ ไป ไปวัดก็ได้ ไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าดีมีคุณค่าอะไรอย่างนี้นะ อืม โอเค พระพิฆเนศก็บอกความเคลื่อนไหวจะเป็นไปอย่างมีพลัง การเคลื่อนไหวแบบมีพลังนะคะ แต่ยังบอกได้อย่างเสียอย่างนะคะ แต่ความสำเร็จอยู่ที่คุณนะคะ เนี่ยสิบเหรียญ เอ้ยไม่ใช่สิบถ้วย The Wish Card ความสุขความสำเร็จ แล้วก็ The World ความสำเร็จแบบยังไงก็สำเร็จนะคะ โอเคนะ ชาวราศีธนูแม่นไม่แม่นยังไงคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการแวะเข้ามาชมมาฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และได้รับข่าวสารในคลิปถัดไปนะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะ ในปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะคะ อย่าลืม ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ เวลาเดินทางนะคะ ก็ ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ นะ ก็ขอให้ คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ